สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆชาว Dragon Ball Legends ทุกๆคนอยู่กับผม Mister Legends วันนี้ผมจะมารีวิวและแปลสกิลของ Super Saiyan God Super Vegito นะครับ เป็นลูกรักของผมเองนะครับ ที่อวยมาทุกตัวเลยครับเบจิโต้บูชอบมากครับ สีฟ้าก็ชอบเหมือนกันนะครับเบจิโต้บูแต่วันนี้เรามารีวิวเบจิโต้บูสีม่วงตัวใหม่ที่ผมเพิ่งเปิดได้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ได้ตัวเดียวโดดๆเลยครับ ตัวอื่นไม่ได้สักตัวเลยนะครับ ก็มารีวิวย้อมใจเอานะครับ ไปชมกันเลยครับว่าจะมีสกิลอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่แท็กของเบจิโต้บูกันก่อนนะครับ โดยจะมีแท็กไซย่า Future Potara Fusion Warrior God Ki และ Super Saiyan God เอส เอส นะครับ อยู่ใน episode Future Trunks Saga นะครับ ส่วน Z Ability จะเพิ่มค่าพลังโจมตี Blast ให้กับแท็ก Fusion Warrior นะครับ และถ้าอัพขึ้นมา สาม ดาวก็จะเพิ่มพลังโจมตีป้องกัน Blast ให้กับแท็ก Fusion Warrior หรือแท็ก God Ki ด้วยนะครับผม และพอ หก ดาวนี่ก็จะเพิ่มแท็กของ Future มาด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็น Unique Ability นะครับ โดย Unique Ability อย่างแรกเพิ่มเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ให้กับเจ้าเบจิโต้บูตั้งแต่การต่อสู้เริ่มขึ้นเลยนะครับ เพิ่มพลังโจมตี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหายที่ได้รับลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้าสิบ วินาที และลดค่าการใช้ Blast Art ลง สิบ หน่วยด้วยนะครับ เพิ่มเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ให้กับสมาชิกทีมที่มีแท็ก Fusion Warrior แท็ก God Ki หรือแท็ก Future นะครับเมื่อเจ้าเบจิโต้บูตัวนี้เปลี่ยนตัวละครออกไปนะครับ เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที และเพิ่มอัตราการฟื้นฟูคิด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีเลยนะครับ และ Unique Ability อย่างที่สองนะครับ เพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับเจ้าเบจิโต้บูเมื่อเข้ามาในสนามนะครับ สุ่มจั่วการ์ดใหม่ขึ้นมือ หนึ่ง ใบนะครับ เมื่อบนมือเรามีการ์ด สาม ใบหรือน้อยกว่านะครับ เพิ่มพลังโจมตี Blast ใบถัดไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและยังเพิ่มพลังโจมตี Special Move ใบถัดไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆครั้งที่เจ้าเบจิโต้บูใช้การ์ด Strike Art หรือ Blast Art นะครับ สูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และยังไม่หมดนะครับ ยังเพิ่มเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ให้กับเบจิโต้บูด้วยนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปแล้ว ยี่สิบห้า วินาที นับตั้งแต่การต่อสู้เริ่มขึ้นนะครับ เพิ่มพลังโจมตีให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และลดความเสียหายที่ได้รับลงอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมาดูทางด้าน Art Card บ้างนะครับ ใบแรก Blast Art นะครับ เมื่อกดใช้งานจะลดค่าการใช้ Special Move ลง ห้า หน่วยเป็นเวลา สิบห้า วินาทีเมื่อโจมตีโดนนะครับ ใบต่อไป Special Move นะครับทำความเสียหายระดับ Massive ใส่ศัตรูเพิ่ม buff สถานะลดความเสียหายที่ได้รับลงจากศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองเป็นเวลา สาม วินาทีเมื่อกดใช้งานนะครับ และท่า Special Move นี้ไม่สามารถลบล้างได้ด้วยท่า Special Move อื่นๆส่วนใหญ่ในเกมเลยนะครับ ส่วนการ์ด Special Skill นะครับ เมื่อกดจะเพิ่มเอฟเฟกต์ต่อไปนี้นะครับ ฟื้นฟูคิ ห้าสิบ หน่วยเพิ่มความเร็วในการจั่วการ์ดหนึ่งระดับเป็นเวลา สิบห้า วินาที และทำให้ศัตรูทั้งหมดติดสถานะห้ามเปลี่ยนตัวเป็นเวลา สิบห้า วินาทีเลยนะครับ และจะเกิดเอฟเฟกต์ต่อไปนี้นะครับ เมื่อเรากดใช้งานโดนนะครับ ลดจำนวนดราก้อนบอลศัตรูลง หนึ่ง ลูก ทำลายการ์ด Special Skill ทุกใบบนมือเลยนะครับ แถมยังมี Blast Armor ขณะพุ่งเข้าไปด้วยนะครับผม และการ์ดใบสุดท้าย Ultimate Skill ทำความเสียหายระดับ Massive ใส่ศัตรูเพิ่มเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ให้กับเบจิโต้บูนะครับ เมื่อกดใช้งาน ฟื้นฟูคิ ห้าสิบ หน่วย ฟื้นฟูเกจหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพิ่มความเร็วในการจั่วการ์ดอีกหนึ่งระดับเป็นเวลา สิบห้า วินาที และยังเพิ่ม buff สถานะลดความเสียหายที่ได้รับลงจากศัตรูอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเอง สาม วินาทีนะครับ มี Blast Armor ขณะพุ่งเข้าโจมตีด้วยนะครับผม จะเก่งไปไหนครับเนี่ยท่านผู้ชมตัวอวยผม มาถึงความสามารถอย่างสุดท้ายแล้วนะครับ Main Ability เมื่อกดจะจั่วการ์ด Ultimate ขึ้นมือนะครับ เป็นใบถัดไป ฟื้นฟูพลังชีวิต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และฟื้นฟูคีให้ ห้าสิบ หน่วย และยังเพิ่มพลังโจมตี Ultimate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินาทีเลยนะครับ ได้เวลาไปชมรีวิว showcase ใน พี วี พี กันแล้วนะครับ ผมจะใช้เป็นทีม Fusion Warrior นะครับ จริงๆก็อยากเล่นในทีม Future นะครับ แต่ว่าดาวยังไม่ถึง หก ดาวนะครับ เลย Z Ability ไม่บวกให้กับ Future นะครับ ผมก็เลยเอามาเล่นทีม Fusion Warrior นะครับผม มาพร้อมกับเบจิโต้บูลูกรักคนแรกของผมเลยนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยเบจิโต้สีเหลืองนะครับ ที่แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าได้ เอาโกจิต้ามาช่วยเสริมทีมอีกหนึ่งตัวนะครับ หล่อเท่ขนาดนี้จะเก่งขนาดไหนไปชมกันเลยครับ มาครับเราเจอทีมซุนแฟมิลี่นะครับ แต่มีเบจิต้าสีเหลืองด้วยนะครับ แปลกมาหน่อยนะครับ และเอาลาดิสมา buff เลือดให้กับแท็กไซย่าด้วยนะครับ เราก็จัดเบจิโต้ลูกรักของเราไปสองตัวเลยครับ แล้วก็เสริมด้วยโกจิต้าเซนไคเทียแซดของเรานะครับ เขาดักสีเราถูกทุกตัวเลยนะครับ เปิดเกมมาเราเป็นสีชนะทางก่อนนะครับ ยังไงเขาหลบได้นะครับ โดนเปิดประเด็นมาก่อนแล้วนะครับ ยังไงครับ อ้าวดู combo ไปแถบยัดหน้าไปทีนึงครับ ยังไงผิดจังหวะไปเราได้เปิดประเด็นไปครับ แต่เป็นสีแพ้ทางครับ เอาโกจิต้าสีชนะทางลงมาไปก่อนนะครับ บาสไปครับ เขาเอาโกคูนาแม็กลงมาครับ เราแพ้ทางนะครับ เอาเบจิโต้มากดการ์ดเขียวต่อยหน้าไปอีกหนึ่งที แถมให้อีกหนึ่งทีครับ มีสองใบกดให้สองใบเลยนะครับ ลบล้างสถานะออกให้หมดนะครับ ยังไงครับบาสเปิดประเด็นไป แท็บผมมาครับ ยังไงโอ้แท็บคืนแต่เขาเปลี่ยนตัวลงมาหลบได้นะครับสีแพ้ทางด้วยครับเอาเบจิโต้สีม่วงลงมารับไปก่อนนะครับ รับ damage ได้อยู่นะครับชนะทางครับหลุด combo ไปครับเราได้เปิดประเด็นแล้วครับสีชนะทางนะครับ แรงไหมโอ้โหยังไม่ทันได้ลองเลยนะครับ เปลี่ยนอีกแล้วนะครับเปลี่ยนเบจิต้าเหลืองลงมานะครับแพ้ทางเลยครับ แต่เราไม่สนใจครับเรากด Rising Rush ไปเลยนะครับ ยอมเสียการ์ด ultimate ไปเลยนะครับเมื่อกี้ เรียบร้อยครับเป็นศพไปครับเบจิต้าเหลือง ทีนี้เบจิโต้ม่วงลูกรักเราก็จะเล่นได้สบายขึ้นนะครับ อวยชิบหายเลยครับ ยังไง tackle มาอย่างนี้กด main ability ยัด ultimate ไปเลยครับ ตวงตวงด้วยเข่าครับ แรงอยู่เหมือนกันนะครับเกือบหมดหลอดครับหลบได้ยังไงหลบซ้อนผมไม่ได้ครับ ยังไงโอ้โหแหลกครับเมื่อกี้กำลังจะกดสไลด์ไปครับไปโดนแถบเฉยนะครับโอ้โหพลาดโดนเปิด combo มาเลยนะครับ อ้าวหลุด combo ครับเรียบร้อยหลบได้บาสไปโดนหลบซ้อนอีกครับ เขาเปลี่ยนโกคูนาแม็กลงมาแล้วครับ เอาเบจิโต้ลงมารับไปก่อนนะครับเราไม่ได้เอาสีชนะทางโกคูนาแม็กมาด้วยนะครับ อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเหลือตัวสุดท้ายนะครับแรงนะครับ จะเปลี่ยนตัวผมโอ้โหกดเอาเบจิโต้ม่วงไม่ทันนะครับ โอ้แพ้ทางนะครับบาสเปิดไปอ้าวหลบไม่ได้ซะงั้นนะครับ เราเปิดประเด็นไปแล้วนะครับโอ้แพ้ทางตีไม่เข้าเลยครับเอาเบจิโต้สีม่วงลงมานะครับ สไตร์ไปเลยครับ กดการ์ดเขียวไปครับ ยังไงครับโอ้โหต่อยไม่โดนวืดจะวืดโดนเปิดประเด็นมาแล้วครับ เอาเบจิโต้บูลงมา cover change ไปนะครับ บาสเปิดประเด็นไปอ้าวไม่หลบอีกแล้วครับนึกว่าจะกดการ์ดฟ้ายัดมาซะแล้วนะครับ ใส่ combo ไปแบบรัวๆครับ เขาจะเอาโกคูซูเปอร์ไซยาทีลงมา cover change ไหมครับ กด ultimate มาแล้วนะครับใส่ไปเลยครับอ้าวเขาไม่เปลี่ยนทั้งนั้นนะครับ จะตายไหมครับ ไม่น่าตายนะครับ โอ้โหยังเหลือสี่แสนนะครับเขาโกคูซูเปอร์ไซยาทีมาแล้วกด main ability เอา ultimate ขึ้นมือแล้วครับ ยังไงบาสไปเลยครับโอ้โหโดนการ์ดเขียวเคาน์เตอร์มานะครับ เรียบร้อยเลยแบบนี้ทำลายการ์ดบนมือเราด้วยนะครับ โอ้โหแรงๆเลยครับแรงๆเลยครับแพ้ทางครับ โอ้ยแรงครับ ยังไงครับโอ้ตายครับอย่างนี้ ใส่ ultimate มาอย่างนี้เอาโกจิต้ามารับดีกว่าครับ น่าจะรอดนะครับไม่น่าจะตายนะครับ ยังรอดอยู่นะครับบาสเปิดประเด็นไปโอ้โหโดน Rising Rush ระยะนี้หลบได้นะครับผมเรียบร้อยครับได้เปิดประเด็นไปนะครับเอาเบจิโต้ลงมานะครับสีม่วง ใส่ครับโอ้โหไม่ทันนะครับกดกัดฟ้าไปครับ บึ้มไปอย่างนี้ Rising Rush ยัดไปเลยครับ โอ้โหนึกว่าจะโดนหลบได้แล้วครับเขาเปลี่ยนตัวนะครับแต่เขาหลบไม่ทันนะครับ วืดนะครับกดการ์ดฟ้าวืดไปจะแก้เกมด้วย Rising Rush ก็เกือบวืดนะครับโชคดีที่เขาไม่หลบนะครับ ก็เลยใช้ได้ไปนะครับ Rising Rush เรียบร้อยไป เค โอ ไปนะครับ ยังไงครับสีชนะทางนะครับโอ้โหไม่มีคีเลยนะครับ ปาบอลมาหลบแล้วครับหลบไม่น่าหลบบอลเลยครับเขาปาบอลธรรมดามานะครับ โดน combo ต่อมานะครับ ยังไงครับหลบได้ครับโดนหลบซ้อนอีกครับ บาสมาแล้วครับ รับ damage ได้อยู่ครับสบายๆครับโอ้ไม่สบายแล้วครับใกล้ตายแล้วครับแต่ก็ชนะทางอยู่ครับถ้าแพ้ทางป่านนี้ตายไปแล้วนะครับอ้าวหมดแล้วครับเขาหมดแล้วครับการ์ดก็หมดมือแล้วแน่เลยครับอ้าวกดการ์ดเขียวทำไมครับผมต่อยครับไม่ได้บาสนะครับ บาสไปเลยครับ ปิดเกมด้วย special move ครับ Final คอมเมคอมเมห้าครับ หล่อเท่เลยครับผม อือหือ Fusion Warrior นะครับ เจอโกจิต้าซุปเปอร์ไซยาโฟด้วยนะครับเราเพิ่งเปิดมาสดๆร้อนๆเกลือเน้นๆเลยครับ เราจะเอาเบจิโต้บูสีม่วงเนี่ยครับไปตบโกจิต้าซุปเปอร์ไซยาโฟโชว์เลยนะครับผม เปิดเกมมายังไงครับม่วงเจอฟ้านะครับเบจิโต้บูเหมือนกันนะครับ บาสชนกันไปก่อนว่าโอ้ยบาสมาอย่างนี้เขาทะลุบาสมานะครับ ไม่ได้ครับเอาเบจิโต้บูสีฟ้าลงมารับไปก่อนนะครับ ยังไงหมดแล้วนะครับ โอ้โหโดนการ์ดเขียวโอ้โห ปล่อยฉลองปาร์ตี้หรือเปล่าเนี่ยครับมีหลอกด้วยครับถ้ากวนเหลือเกินครับยิ่งหน้าหมันไส้เลยทีนี้ครับสำหรับคนที่ไม่ได้นะครับเปิดประเด็นไปแล้วนะครับโอ้โหตีไม่ค่อยเข้าเลยครับไม่โคตรถึกขนาดนี้ครับ เอาเบจิโต้สีม่วงลงมาแล้วนะครับ กดการ์ดเขียวไปแล้วครับขโมยดราก้อนบอลมาก่อนนะครับ บาสไปโอ้โดนทะลุบาสมาอีกแล้วนะครับ ไม่จำนะครับไม่เข็ดไม่จำโดนแล้วโดนอีกนะครับโอ้จะตายแล้วครับไม่ได้แล้วเอาเบจิโต้สีฟ้าลงมารับไปก่อนนะครับ โอ้โหโดนกด main ability อย่างนี้ ไม่น่ารอดแล้วครับเบจิโต้เรา เบจิโต้สีฟ้าเราเป็นศพแน่เลยครับ เรียบร้อยไปนะครับ โกจิต้าครับบาสเปิดไปนะครับยังไง Rising Rush ไปเลยผิดจังหวะแบบนี้หลบไม่ได้นะครับ โกจิต้าบูยังไม่ทันได้เล่นอะไรเลยครับลงมาถึงก็โดน Rising Rush เลยนะครับเดาการ์ดไม่ถูกเรียบร้อยไปนะครับ ยังเพิ่งลงมาครับโดน Rising Rush เลยนะครับ ยังไงกด main มาก่อนนะครับโอ้โหแพ้ทางซะด้วยนะครับยังไง หลบได้กด ultimate ยัดไปเลยครับแทงเข่าแทงเข่านะครับไม่น่าตายครับเราสีแพ้ทางนะครับ บาสชนกันไปครับ ยังไงสไตล์อ้าวเขาจะบาสเราได้ไปนะครับ เอาเบจิโต้สีม่วงลงมานะครับ บาสไปหนึ่งทีครับ กด main ability มาเลยครับยัด ultimate ไปเลยนะครับจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับเปลี่ยนตัวมาก็ไม่เป็นไรครับเราเป็นสีชนะทางอยู่แล้วนะครับแทงไปครับ บอกแล้วครับจะเอามาตบเจ้าโกจิต้าซุปเปอร์ไซยาโฟนะครับ ยังไงครับหลบได้ครับกดการ์ดเขียวไปก่อน Rising ลง Rising Rush ไม่ต้องกดแล้วนะครับ โอ้โหโดนทะลุ Blast Armor มาเฉยเลยครับ ยังไง จะมาหลอกกันอีกแล้วโอ้โหหลอกให้ดีใจครับปาร์ตี้ครับ ยังไงโอ้โหโดน combo แล้วครับ อ้าวโอ้โหยังไงกด main ability อย่างนี้ก็หลบผมไม่ได้สิครับเรียบร้อยไปนะครับ จะเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ แต่ก็ตีค่อนข้างถึกอยู่เหมือนกันนะครับผมว่าสำหรับสีชนะทาง ผมก็ไม่ได้ดูเอฟเฟกต์นะครับอาจจะมีเอฟเฟกต์อะไรก็ได้นะครับเพราะผมไม่ได้ครับเลยไม่ดูครับงอนครับ Special Move ไปครับวืดอีกแล้วครับโดนเปิดประเด็นมาแล้วครับทำไมเขาตีแรงจังครับเราเป็นสีชนะทางจริงหรือเปล่าครับเอาคุจิต้ามารับไปก่อนดีกว่าครับ โอ้โหโดน Rising Rush เลยนะครับกว่าเขาจะได้กดนี่ก็ท้ายเกมเลยนะครับ อ้าวดาวการ์ดถูกนะครับรอดไปนะครับโกจิต้า บาสเปิดไปครับโดนหลบซ้อนได้อ้าวเปลี่ยนเบจิโต้ลงมา แล้วไงครับแพ้ทางแล้วไงครับไม่แคร์นะครับตายไหมครับ โอ้โหยังไม่ตายครับพุ่งไปแถบเลยครับ ยังไงครับโอ้โหแถบก็ยังไม่ตายหลบได้แถบอีกหนึ่งทีต้องตายแล้วแหละอย่างเงี้ย โอ้โหกดการไฟยันมาเปลี่ยนตัวลงมาหลบทันนะครับและโดนหลบซ้อนได้อีกซะงั้นครับ โอ้โหโดนอีกแล้วใช้บ่อยๆนะครับเนี่ย โอ้โหโดนใส่คอมโบมาแล้วจะตายหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห ทนไว้ก่อนเบจิโต้ลูกรัก น่าจะรอดนะครับรอดไหมอ้าวหลบได้เขาหลุดคอมโบไปนะครับอย่างนี้ก็ปิดเกมไปเลยครับผม หล่อเท่ครับเป็นไงครับเอามาตบโกจิต้าซูเปอร์ไซยาโฟครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับซูเปอร์ไซยาก็อดซูเปอร์เบจิโต้นะครับ เป็นตัวละครที่เท่พอสมควรนะครับเป็นลูกรักของ ไอ ดี ผมเลยนะครับ ชอบอวยทุกตัวครับที่เป็นเบจิโต้นะครับผม เพื่อนๆอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์ขอมาได้เลยนะครับ ถ้าผมมีผมจะจัดให้เลยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สวัสดีครับ